ครับก็สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ มาเพาะอินทผลัมครับผม เป็นการเพาะเมล็ดนะครับ เป็นอินทผลัม กินสดนะครับผมเป็น พันธุ์ใหม่นะครับที่ผมได้ ทดลองนะครับผมแล้วก็เป็นผลสำเร็จไปนะครับก็เลยได้ มาการ เพาะ นะครับผม เพื่อ จะได้ต่อยอดนะครับผม นะครับผู้ใดสนใจก็สั่งจองเลยครับผม นะครับเพาะก็ อย่างที่เห็นนี่แหละครับผมช่วงนี้ก็ฝนตกครับ ฝนตกนะครับก็ให้ยายทวดนะครับมาห่อซอยนะครับผมแล้วก็ อันนี้กำลัง หยอดเม็ดครับ นะดินผมก็ใส่ดิน เป็นแกบเก่าครับแล้วก็ขี้ดิน ขี้ดินนาดินครับแล้วก็เป็น เอ่อ ขี้ควายครับขี้ควาย นะครับก็ใส่ในอัตราพ่อ ให้มันซุยครับผมกะว่าให้มันซุยมันจะมีต้นไม้งอกอยู่ครับ ก็ต้นไม้งอกแล้วครับมันก็พร้อมที่สิ เกิดทุกต้นแล้วล่ะครับประเทศนี้ นะครับ ช่วงหน้าฝนช่วงหน้าฝนนี่ก็เลยเพาะไปนำครับผมเพื่อ พอแล้งๆนี่มันก็พอถึงหน้าแล้งนี่ต้นไม้มันก็สิได้ ใหญ่ นะครับเพราะว่า ปีกนกก็น่าสิขึ้นหมดนะครับใบจริงก็น่าสิขึ้นแซม นะครับกะไว้ ว่าประมาณว่าประมาณนี้ครับ นี่ครับ ถุงดำผมก็ใส่ใส่ขนาด น่าสิเป็น จำใส่บ่ได้แล้วครับขนาดนี้เลยครับผม ผู้ใดก็ สนใจก็ สั่งจองไว้ได้ครับผม นะฮะช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม นะฮะส่วนลูกอินทผลัมก็ ย้อนเบิ่งนะครับ YouTube ผมก็ลงไว้อยู่ครับผม นั่นแหละครับผม เป็น เอ่อพันธุ์นะฮะพันธุ์นั่นแหละครับผม นะฮะกรอบครับผม กรอบหวาน นะฮะกินนี่ เสียงนี่สะท้อนหมดแล้วครับผมโดยไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เนี่ยนะครับกินกันสดๆนั่นแหละครับผม กรอบโพดโพ่แหละครับผม นะครับโอเคครับคลิปนี้ครับก็ เอาไว้เป็นแนวทางครับผม นะฮะ ไว้เป็นแนวทางนะครับผม เอาไว้ต่อยอดนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ